สวัสดีครับ น้องเนมมานั่งรออะไรลูก
กันคิ้ว
กันคิ้ว เอ่อ เสริมให้หน้าตาดูดีขึ้นนะคะลูก เพราะไม่งั้นมันมันชนกันทำให้หนูพวก เอ่อ คิดมาก รู้ไหมลูก มันก็มีส่วนเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้พี่พี่ส้มทำให้ อ่ะ ส้มอ่ะ นั่งเฉยๆ ไม่ไม่ต้องกลัวเจ็บ ไม่เจ็บอะไร
ให้หันหน้ามา
แค่เอาขนออก หนูหนูต้องถนัดแบบไหน
ให้หันหน้าเข้าหากัน
เออ อ่ะอ่ะหนูหันหน้า หน้าเข้าหาพี่ส้ม
ไม่ไม่ขมวดไม่ขมวด
เฉยเฉยเฉยหลับตาก็ได้หลับตา
หลับตาหลับตา
หลับตา หลับตา เออ หลับตา
โอ้ยเขาขมวดคิ้วอะ
อย่าขมวดคิ้วดิเฉยเฉยดิเออนิ่ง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 เออหลับตาเฉย
ไม่ไม่ ผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย
อย่าขมวดคิ้วเพราะเดี๋ยวเขาจะเอาขนออก อย่าขมวดคิ้วเพราะมันจะชนหากันตลอด เกี่ยวกับโหงวเฮ้งด้วย เพราะเขาจะชนกันแบบนี้เลย เฉยๆเออเงยหน้าอย่างเงี้ยแล้วหลับตาเฉยๆธรรมดา ไม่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 ต้องอันนี้มากลูกเพราะคิ้วมันขมวดกัน เฉยๆพี่ก็เอาขนออกให้ มองให้ดูดูดีๆ แล้วก็ เขาจะได้ไม่ไม่คนที่คิด คิดมากอะไร หลับตาไม่ต้องลืมตาเดี๋ยวขนเข้าตา หลับตาไว้ตลอดแม่ย่าสั่งมาให้ลืมตาอย่าเพิ่งลืมนะครับ หลับตาไว้เดี๋ยวขนเข้าตา ยังไม่สั่งให้ลืมเนี่ยต้องลืมนะ หลับไว้ตลอด อืม หลับตลอดนะ ห้ามลืมนะ เดี๋ยวขนเข้าลูกตา หลับตาไว้ เออ ยังไม่สั่งให้ลืมอย่าอย่าห้ามลืมนะครับ เดี๋ยวถ้าแม่ย่าบอกให้ลืมค่อยลืม ตอนนี้ยังไม่ให้ลืม หลับตาไว้ก่อนเลย เราเดี๋ยวที่จะงงให้ทำอะไร เรา
ทำหล่อ
การเอ่อทำการคิ้วให้น้องเนมนะคะ เพราะว่าขนมันไปจดกัน มันก็เกี่ยวกับโหงวเฮ้งด้วยเนาะ น้องจะดูเป็นคนคิดมากไป เราต้องทำให้เขามองดูดี
ผ่อนคลายค่ะผ่อนคลาย
ดีๆหน่อย หลับตาธรรมดา
ผ่อนคลายผ่อนคลาย
หลับผ่อนคลายธรรมดาหลับตาเฉยๆเออไม่ไม่ต้องขมวดคิ้วดิ
คลายไม่ทำ
เดี๋ยวก็การลำบาก หลับตาเฉยๆอ่ะ เออ หลับตาเฉยๆ นิ่งๆ อืม ให้ ส้ม เอ่อ กันคิ้วให้น้องนะคะ เพราะคิ้วน้องมันขมวดติดกันหมดเลย ขน เดี๋ยวมันคนกลายเป็นคนที่คิดมากหลับตานะห้ามลืมนะแม่ย่าสั่งยังไม่ให้ลืมห้ามลืมเลยมันเดี๋ยวขนเข้าลูกตา เดี๋ยวตาเจ็บ ห้ามลืมนะ เออเดี๋ยวขนเข้าลูกตาแล้วเดี๋ยวตาเราตาบอดนะห้ามลืม หลับเอาไว้ ยังไม่ถึงเวลาลืมตาแม่ย่ายังไม่ให้ลืมหลับตาไว้เงยหน้าแล้วหลับตา ห้ามลืมเลย
หัวคิ้วเขาดูขนกระจุยกระจุยเนาะแบบ
อืมห้ามห้ามลืมตานะลูกอย่าเพิ่งลืมตายังไม่สั่งให้ลืมห้ามลืม
ขนคิ้ว
เดี๋ยวเราต้องค่อยๆบอกเขาอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าน้องอ่ะเป็นเด็กพิเศษนะคะ น้องเป็นตั้งแต่แรกเกิด ถือว่าถือว่าดีขึ้นนะคะเด็กบางคนนี่จะไม่อยู่นิ่งแล้วก็ จะไม่อยู่สุขบางคนก็ทำร้ายคนแต่น้องนี่ยังโอเค ถึงจะเขาอายุยี่สิบห้าแต่เขาจะเหมือนเด็กประมาณ สิบ สิบขวบห้าหกขวบอะไรเงี้ยมีอะไรจะต้องบอกต้องอะไรอย่างเงี้ยคือเขา เขาจะไม่รู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่เขาพูดไปมันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคอยบอกสอนเขาตลอดนะคะเพราะว่าเขาเป็นเด็กพิเศษนะคะขอให้บอกก่อนเลยเนาะ เป็นเด็กพิเศษมันต้องคอยดูคอยดูและติดตามน้องตลอด นะคะแต่ว่าย่าจะให้ไม่เขาเขาอยู่เฉยๆคนเดียวจะให้เขาอยู่บนตึกเนี่ยเขาก็จะพูดคุยคนยังรู้จักถามว่าอ่ามายังไงพอ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปนะคะเขายังรู้จักถามว่า มายังไงครับ มาไกลไหมยกมือไหว้เขาทีแล้วก็ถามว่ามาไกลไหมมาจากไหนรู้จักถามเขานะนี่ รู้จักอันนี้รู้จักพูดด้วยนะพูดเอ่อทัก เอฟ ซี ว่า ยังไงนะคะ แต่นี่เนี่ยน้องเนมนี่จะเป็นเด็กที่ว่าต้องสอนดีๆเลยจะไปจะเล่นเหมือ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 นเราเล่นกับน้องอาร์ไม่ได้เลยเขาไม่รู้หรอกว่าที่เขา เล่นไปเนี่ยดีหรือไม่ดีนะคะเราจะไปไปเล่นเหมือนคนปกติไม่ได้เลย เคสอ่าน้องเนมคือจะบอกว่าสิ่งนี้ไม่ดีนะเราจะไปพูดเล่นเหมือนตลกอะไรพวกเนี้ยพูดเล่นยากเพราะเขาเขาไม่รู้หรอกที่เราพูดเนี่ยพูดเล่นหรือพูดจริง อย่างน้องอาร์มรู้อันไหนเล่นไหนจริงแต่น้องเนมนี่จะแยกไม่ออกเลยว่าคำพูดนี้ดีหรือไม่ดีนะคะ ต่างกันตรงนี้ คือพูดเล่น แบบรุนแรงไม่ได้ มาพูดเอา รุนแรงไม่ได้เลยต้องพูดแบบสิ่งที่ดีๆ
ยังไงป้ายายะ
ไหน เอาตรงนี้ออกอีกหน่อยได้ป่ะตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เอาหัวเข้าไปอีก
เออเออ แบบให้มันมองดูแบบอันนี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้ามาจดเร็วเพราะรู้สึกมันยาวอ่ะ นะคะเพราะว่า เขาบอกกันไว้ก่อนเลยบางคนเข้ามาดูน้องใหม่ๆไม่รู้ว่าเคสน้องเนมเป็นยังไงไม่ใช่น้องเนมไม่ใช่คนปกตินะคะเป็นเคสที่พิเศษเป็นเด็กพิเศษมันเป็นตั้งแต่แรกเกิดนะคะ คือเราจะพูดเล่นเหมือนเด็ก ทั่วไปหรือว่าจะพูดเล่นแบบเหมือนว่าเออไปย่าพูดกับน้องอาร์มไม่ได้ ต่างกันอย่างเล่นกับน้องอาร์มรู้ อะไรเป็นอะไรแต่ เคสน้องเนมไม่ได้เลยเขาบอกก่อนเลยเขาไม่รู้หรอกว่าที่เราพูดเนี่ยเล่นหรือพูดจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาแยกไม่ออกเขาแยกไม่ได้นะคะเหมือนเด็กน้อยไปเลย ขนาดให้นั่งอยู่ที่ย่าบอกไม่ให้ไปไหนนะให้นั่งอยู่ที่เขาก็นั่งอยู่ที่แต่เวลาจะเข้าห้องน้ำเขายังขออนุญาตนะ แม่ย่าขอเข้าห้องน้ำครับ พี่แบมขอเข้าห้องน้ำก่อนครับอะไรอย่างเงี้ยถ้าถึงเวลากินอิ่มอิ่มคืออิ่มเสร็จถึงเวลาจะนอนเขาจะบอกเลยง่วงง่วงนอนแม่ย่าอ่ะพอบอกให้ไปนอนหลับตาหลับเลยเป็นอย่างนี้นะคะ ขอบอกตรงๆเลยเพราะว่าเขาเป็นเด็กพิเศษนะไม่ใช่เด็กอืมเหมือนทั่วไปที่เราจะไปพูดเล่น แย่เล่นเป็นเป็นบางอย่างนะคะจะเอาทุกอย่างไม่ได้เลยนะคะเคสต่างกัน ถึงว่าทำไมต้อง เอ่อดูแลเป็นพิเศษก็เพราะมันเป็นแบบนี้จะหางหูหางตาไม่ได้แต่อยู่บนตึกเนี่ยเขาพูดเล่นทุกคนเนาะใช่ไหมส้ม
ค่ะ
น้องพูดเล่นทุกคน ไม่มีคำว่าอะไรเลยแล้วจะยิ้มแย้มแจ่มใสกับทุกคนบนตึกที่ป้าย่าไม่ให้อยู่แบบน้องอาร์มเพราะอะไรเรามีเหตุผลอย่างน้องอาร์มอยู่อย่างนั้นได้เอาจริงแต่น้องเนมจะแยกไม่ออกเลย ว่ายิ่งอยู่อย่างนั้นยิ่งไม่คุยกับใครยิ่งนั่งซึมอะไรอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ อยู่บนตึกนี้เขาจากพฤติกรรมเมื่อก่อนอยู่ในห้องกับอยู่ด้านนอกนี่ต่างกันนะคะพฤติกรรมต่างกัน คือเราต้องให้เวลาเขาแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเออว่าย่าคงจะไม่หายมั้งไอ้หายไม่หายแล้วค่ะแต่เขาเราก็ให้เขาดีขึ้นหนึ่ง ให้ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะให้ทำอะไรเองเป็นบ้างอยากไม่เป็น อะไรเป็นบ้างแต่ป้าย่าขอชมว่าเออเห็นน้องรุ่นแรกมาเนี่ยยังคิดว่าจะง่ายไหมเนาะแต่เขาก็มีสัมมาคารวะนะคะจากยกมือไหว้ทุกคน ถือถืออันนี้ชมชมว่าเขามีสัมมาคารวะนะ คำพูดไม่ก้าวร้าวถือว่าโอเคนะคะย่าถือว่าเออ คำพูดเขาไม่ก้าวร้าวไม่อะไร แต่สิ่งไหนไม่ดีย่าจะเตือนเลยนะคะ ย่าจะเตือนเลยว่าไม่เอานะต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดจาดีๆพูดเพราะเราก็จะมีเสน่ห์ในตัวเขาเองนะคะคนที่รักใคร่บางคนเข้ามาดูใหม่ๆไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเอาใจน้องเนมจังไม่ใช่เอาใจนะคะคือเราต้องดูเขาห่างๆสิ่งไหนดีก็บอกสิ่งไหนไม่ดีก็บอกเขานะคะ ก็คอยเตือนเขาว่าเขาจะเหมือนเด็กบทเขาจะพูดเขาก็พูด เราจะไม่ให้เขาพูดสิ่งที่ไม่ดี จะย้ำ เราคอย ดุคอยเตือนเหมือนกันนะคะ ถึงจะว่าน้องดีขึ้นไหมดีขึ้นนะคะดีขึ้น ไหน
ไหนลืมตามองกล้อง
ไหนลืมตาให้แม่ย่าดูสิ อืมเออ
ขนมันฟูเนาะต้องมีกรรไกรตัดไหม
เออ เออฟูเดี๋ยวเดี๋ยวเออกรรไกรเขาใช้เอาเอาเล็มที่หลังก็ได้นะแต่ที่ว่าเราอาศัยว่าไม่ให้ไม่ให้คิ้วเขาชนกันตอนแรกเขาเขาเขาจะคิ้วชนกันในเงินนะให้แม่ย่าดูที่ลูก เนี่ยคิ้วจะไม่ชนกันแล้วตอนแรกเขาจะชนกันอย่างนี้เลยเป็นรูปอันนี้เลยนะอันนี้ไม่ไม่ดีละเออเอาเอามือปัดสิลูกปัดหน้าตัวเองสิ
เป็นปีกนกเลย
เขี่ยปัดหน้าตัวเองสิ ดีดีปัดเอาออก ปัดเลยลุกขึ้นปัดตัวเลย ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นยืนเลย เออปัดตัว นี่ หน้าตาดีขึ้นหล่อแล้วเอามา เอ่อน้องเนม น้องเนมมาขอบคุณพี่ส้มก่อนอย่าเพิ่งกินน้ำ
ค่ะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณพี่ส้มที่พี่ส้มเอ่อ คนขนเอ่อด้านน้องด้านหน้านี่ให้มันไปจดกันนะนี่จะให้เขาดูดีขึ้นแล้วมันมันก็เกี่ยวกับโหงวเฮ้งด้วยเนาะส้มเนาะ
จ้ะ
เนาะ ขอบคุณพี่ส้มอีกรอบนึง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอืม